สวัสดีครับ ผม เก่งนะครับ เป็นคนไข้ของกลุ่มหมอปัญญาวิมุตติ วันนี้ผมจะมา เล่าประสบการณ์ของผมนะครับ แล้วก็ เหตุการณ์ของผม ผมขออนุญาตให้กลุ่มปัญญาวิมุตตินำไปเผยแพร่เพื่อเป็นประโยชน์ แก่สาธารณะ และสามารถนำไป เผยแพร่ได้ทุกช่องทาง ขอขอบพระคุณครับ ผมขออนุญาต ท่องสัจจะนะครับ ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลานคนรู้จัก ให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ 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 สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับ จะมาเล่า ประสบการณ์นะครับ ว่าเป็นความเป็นมายังไงถึงได้เข้ามา รักษาอยู่ในกลุ่ม หมอปัญญาวิมุตตินะครับ 5 เดือนก่อนนะครับ ผมก็ เป็นคน เลื่อน TikTok ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปเจอ เขาเรียกว่า วิดีโอของพระธีระพระไร้นาม ฟังไปนิดนึง ก็รู้สึก ว่าน่าฟัง ก็เป็นธรรมะที่ ฟังง่ายๆ ก็เลย ฟังต่อมาเรื่อยๆ แล้วก็ฟังทุกวันครับ ฟังมาทุกวัน แต่ก็ยังสงสัยนะครับว่าที่ พระอาจารย์พูดนั้นคืออะไร เราก็ยังไม่เข้าใจ เพราะว่า เราไม่ ค่อยเข้าใจ ศัพท์บางคำหรือ ตัวอย่าง คำสอนของพระอาจารย์บางอย่างเราไม่เข้าใจเลย ที่คำว่าใสๆอะไรเราก็ไม่รู้งงอะไรคือใสอะไรคือว่างๆเราไม่เข้าใจอะครับแต่ ก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรเราถึงต้องฟัง ทุกวันฟังไม่เคยขาด ไม่รู้อะไรเป็นคนสั่งให้เราฟัง แต่เราก็ยังไม่เข้าใจเหมือนเดิมนะครับ จน มารู้วันหนึ่งว่า คนที่อยู่นานอ่ะ มันทำไมถึงยังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่เข้าใจคำสอน ธรรมที่พระอาจารย์สอนเราก็ สงสัยทำไง พระอาจารย์บอกว่าใครไม่เข้าใจนะครับเริ่มมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็ให้ แอดมาที่ช่องในไลน์นะครับช่องแอดปัญญา9พอผมแอดเข้าไปแล้วผมก็ถาม ว่าเนี่ยผมฟังมาตั้งนานแล้ว ทำไมถึง ไม่รู้สึกอะไรไม่เข้าใจด้วยซ้ำไป พอพิมพ์ทิ้งไปก็ แอดมินห้องก็ถามมาว่าผมฟังมากี่เดือนแล้ว แล้วก็มีสภาวะ ทำอะไร ผมก็บอกก็ประมาณ5 เดือนแต่สภาวะอะไรผมไม่มีทั้งนั้นเนี่ยผมไม่รู้เรื่อง ไม่รู้สภาวะคืออะไรผมก็ยังไม่รู้ แล้วแอดมินก็ดูแล้วว่าผมเนี่ย5 เดือนเนี่ยคงจะหนัก ถ้าเป็นระดับปัญญาก็คือคงติดลบอะครับไม่มีบวกเลย พอแอดมิน ก็เลยต้องโทรครับไม่พิมพ์แล้ว น่าจะคนนี้น่าจะ ปัญญานี้คงจะเข้าใจอะไรยากก็เลยโทรมา พอโทรมาก็บอกว่า นอกจาก ฟัง ธรรมะแล้วอ่ะคุณมีปฏิบัติอะไรอีกไหมอะไรเงี้ย ตอนนั้นผมก็งงนะครับเพราะผมก็เลิกปฏิบัติมานานแล้ว ปฏิบัติอะไรก็ยังงงอยู่ จนก็ แอดมินก็บอกไหนคุณลองหลับตาสิ คุณหลับตาแล้วคุณเห็น อะไรว่างๆไหมอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เห็นอะไรครับรู้สึกอึดอัดอย่างเดียว แอดมินก็บอกว่าสงสัยคุณน่าจะ ติดปฏิบัติอะไรหรือเปล่าคุณเคยไปปฏิบัติไหมบอกเคยครับ15 ปีก่อนผมก็เคยไปนั่งสมาธิ แล้วก็ พองหนอยุบหนออะไรเงี้ย อ๋อแอดมินก็อ๋อ แล้วแอดมินก็ถามต่อว่า ตอนนี้คุณมีคาถาหรือยัง คาถาก็คือสัจจะอะไรเงี้ย แอดมินก็ส่งมาส่งสัจจะมาส่งขอขมามา หลังจากนั้นผมก็แอดมินก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับก็คิดว่าเอาคุณท่องสัจจะนะแล้วคุณก็ขอขมา แล้ว คุณก็ ทำต่อ อ้าวหลังจากนั้นผมก็กลับมาทำต่อ ผมก็ยังสงสัยว่า สัจจะเนี่ย มันเหมือนสัก15บรรทัดนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้อีก มันคืออะไร เอ๊ะทำไมมัน แต่ก็ไม่อยากจะบอกใครนะครับ <laughs> ว่าไอ้แค่15บรรทัดทำไมจำไม่ได้ แต่รู้แต่ว่ามันจำได้แต่มันจำสลับไปมาขาดมั่งขาดไป บรรทัดหนึ่งมั่งอะไรมั่งมันอยู่เงี้ยตลอดไม่เคยจำได้เลย ยังสงสัยอยู่ในใจ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยผมก็ขับรถ พาลูกไปส่ง ไปตลาดนะครับก็ซ้อนมอไซค์กันไป ผมก็ท่องสัจจะไปเรื่อยท่องไปเรื่อย ท่องไปท่องสับไปสับมาท่องไม่ครบมั่งก็ท่องไปอย่างนั้นอะ ท่อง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 ไปพอรถติดไฟแดง ผมก็ หันไปหาลูก พอผมขี่มอไซค์นะครับข้างหน้าลูกซ้อนข้างหลัง หันไปแล้วบอกว่าลูก ถ้าพ่อไม่อยู่เนี่ยลูกให้เขาเสิร์ชหาคำว่าพระธีระ พระไร้นามนะลูก ถ้าเกิดหนูเป็นทุกข์หนูไม่สบายใจอะไรเนี่ยก็ ตอนนี้หนูยังวัยรุ่นอยู่ยังไม่เข้าใจหรอกที่พ่อพูดแต่ให้จำคำนี้ไว้ แล้วผมรถไฟเขียวก็มาแล้วผมก็ขับต่อ พอขับมาได้สักพักหนึ่ง มันไม่รู้ ความรู้สึกอะไรครับ แต่รู้แต่ว่าเอ้ยทำไมน้ำตามันออกมันไม่ได้ผมก็ไม่ได้เศร้านะผมก็พูดไปธรรมดาแต่น้ำตามันก็ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ จนรถจอดพอรถจอด ลูกก็พอลงจากรถลูกก็เห็นน้ำตาผมถอดหมวกกันน็อกออก ลูกก็ถามบอกว่า พ่อร้องทำไมอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าตอนติดไฟแดงอ่ะ พ่อแค่พูดแค่ว่าให้ลูกเนี่ย จำชื่อพระอาจารย์ธีระไว้เวลาพ่อไม่อยู่อะไรเงี้ยก็ให้ลูกเสิร์ชหาแล้วก็ ให้ฟังท่านแหละ ถ้าเป็นทุกข์เป็นอะไรเงี้ย น้ำตาพ่อไหลเอง พอผมพูดคำนี้จะผมก็ร้องอีกรอบนึงแต่ร้องครั้งเนี้ยมันร้องแบบ ร้องจนแบบ ลูกไปทำธุระเลยเดี๋ยวพ่อร้องให้เสร็จ ผมก็ร้อง แบบร้องเหมือนบังคับไม่ได้ครับร้องอยู่อย่างนั้นอะ จนแบบโอ้ยทำไงดีพอเราอยู่ข้างนอกมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ที่ต้องมาร้องมันต้องรีบหยุดอะไรเงี้ยในใจมันก็คิดแล้วผมก็ หยุดแล้วก็ไปทำธุระเสร็จนี่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งแต่ตอนนั้นอะผมก็ยังท่องสัจจะไม่ถือว่าไม่ได้แล้วกันเพราะว่ามันยังสลับไปสลับมากันอยู่แต่ก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น หลังจากนั้นผมก็สงสัย ว่าไอ้พฤติกรรมของผมเหตุการณ์ผมอย่างเงี้ย มันคืออะไรผมก็โทรหาแอดมิน เนี่ย ไม่รู้เอ่ยชื่อได้หรือเปล่าคุณดานะครับคุณรัตดา ก็บอกว่า คุณเก่ง นอกจากสมาธิคุณเก่งมีทำอะไรอีกไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกอ๋อ พอดีช่วงเนี้ยผมจะต้องผ่าตัดผมก็เลยสวดพระปริตร วันละ2 ชั่วโมงทุกวันเลยอะไรเงี้ยอ๋อคุณดาก็บอกว่าอ๋อแล้วคุณดาก็บอกว่า คุณเก่ง คุณเก่งลองไหมคุณเก่งลองไม่สวดเนาะแล้วลองไม่สวดแล้วก็ลองเข้ามาฟังธรรมะ เนี่ยเข้ามาห้องรักษาเนี่ยแล้วก็มาฟังธรรมะดู เดี๋ยวจะพาเข้าห้องรักษานะครับ มาฟังธรรมะดูแล้วบอกก็มาดูว่าเอ๊ะทำไมบางคนเขาก็หายนะ พี่ก็ไม่ได้บอกว่าหายทุกคนนะบางคนเขาก็หายบางคนเขาก็ดีขึ้น แต่ว่าห้องนี้นอกจากรักษาแล้วเขาก็จะมีสอนธรรมะนิดนึงสักครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเงี้ย ก่อน ผมก็บอกได้ครับ พอหลังจากนั้นคืนนั้นผมก็กลับมาผมก็สวดมนต์เหมือนเดิม ผมก็ทำเหมือนเดิม แล้วผมก็กลับไปฟังธรรมะในห้องรักษา ฟังไปฟังไป ผมขอ เอ่ยชื่อนะครับว่าแม่ติ๊ดก็พูด อุ้ยทำไมพูดดีจัง เสียงก็เพราะแล้วก็ ฟังแล้ว มันก็รู้สึกเบาแบบขนลุกอ่ะก็ว่าโอ้ยสอนได้แหมโดนใจจังอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรก็ฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆแล้ว คุณรัตดาก็แอดมินก็ เขาเรียกว่าจิกหรือเปล่าไม่รู้นะก็โทรมาอีกบอกว่าเป็นไงมั่งอะไรเงี้ยบอก ก็ดีครับเขา ก็สอนดีนะครับแล้วก็รักษาก็ดีครับมันโอ้มีคนเยอะในห้องนั้นแล้วก็ หมุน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 อะไรกันเนี่ยผมก็ทำตามเขาไปนะครับ ก็ไปเรื่อยๆจนมา คุณรัตดาบอกว่าคุณเก่งตอนนี้คุณเก่ง ฟังธรรมะอย่างเดียวแล้วใช่ไหมอะไรเนี่ย บอก ผมก็ยังสวดมนต์อยู่นะครับบอกคุณเก่งลองวางดูนะลองเอาแต่ลงเอาแต่ฟัง ธรรมะอย่างเดียว ผมก็ คุณรัตดาพูดมาเงี้ยเอาลองดูมันไม่ได้อะไรไม่ได้เสียหายอะไร พอผมลอง ไม่สวดมนต์ ผมก็มา ท่องคาถาท่องสัจจะแล้วผมก็มาฟังธรรม ได้ไม่เท่า ไม่กี่วันดีกว่าครับ ผมจำได้หมดเลยอ่ะไอ้สัจจะที่คุณดาให้ท่องอ่ะคุณรัตดาให้ท่องอ่ะผมจำได้หมดเลย ผมมีความรู้สึกโอ้ยอะไรแปลกจัง ทำไมแค่ทำอย่างเดียวแล้วทำไมมันจำมันเข้าสมองได้ง่าย ก็เลยผมก็ทีนี้ผมก็ต้องสัจจะได้แล้วผมก็เข้ามาฟังในห้องรักษาต่อไปเรื่อยๆจนมี แอดมินอีกครับเหมือนก็จะไลน์บอกหรือว่าพิมพ์บอกก็ไม่ทราบนะครับว่า ถึงร่างกายเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับคือไม่สบายอ่ะ แต่ให้มันเป็นแต่ร่างกายแต่ว่า จิตใจเราเหมือนกับสุขภาพจิตเราอ่ะเราอย่าไปตามมัน ให้มันเป็นแต่ร่างกายเราอะไรเงี้ยผมว่า คำนี้ฟังแล้วมันเหมือนเราเข้าใจนะ เราก็มาฟังธรรมะเราก็มา ปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆจน ผมเนี่ยรู้สึกว่าเอาละหมอจะนัดให้ไปยืนยันเรื่องการผ่าละ ผมขอลองหน่อยจากเดิมปกติผมตัดหญ้าไม่ได้นะครับ วันนั้น ก่อนถึงวันนั้นผมก็ลองไปตัดหญ้าดู เพราะว่าในสวนผมมันรกมากเลยตั้งแต่หมอบอกว่า ผมเป็นโรคหมอนรองกระดูกปิ้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ ทำอะไรอีกเลยเพราะกลัว ผมลองตัดดูอุ๊ยทำไมมันตัดได้นะแปลกจังเลย แต่ตัดได้มันก็ยังปวดเหมือนเดิมนะครับแต่มันตัดได้อะผมก็ไม่เข้าใจแต่มันตัดได้ ผมก็ว่ามันต้องดีขึ้นจากตัดไม่ได้ก็กลับมาตัดหญ้าได้เนี่ยก็ถือว่าดีขึ้น ผมก็ ตัดหญ้าได้แล้วผมก็มีความรู้สึกว่า สัจจะที่เขาให้ท่องก็ท่องได้เอ๊ะ ฟังอย่างเดียวนี่มันแล้วก็ ขอบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามาผมยังไม่ได้อยู่ในห้องปัญญาวิมุตตินะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับผมยังเป็นคนนอกอยู่แค่มารักษา แต่ว่าเราแค่เข้ามาแค่นี้ ขณะเราอยู่นอกกลุ่มเนี่ย อะไรที่มันดีๆมันก็เข้ามา แล้วก็เริ่มเข้าใจธรรมะมากขึ้น คำว่าใสๆเบาๆโล่งๆโปร่งสบายอ่ะ ตั้งแต่ ผมท่องสัจจะได้แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าไอ้เบาๆโล่งๆเปล่าสบายเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้คำเนี้ยมันคือเหตุการณ์ที่ผมฟังแล้วผมก็ขนลุกไม่รู้ว่ามันเป็นไม่รู้ผมมโนหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่า ลักษณะแบบเนี้ยเป็นลักษณะที่เขาพูดกันหรือเปล่า <laughs> ผมก็ยังไม่เข้าใจ แต่รู้สึกว่าเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยฟังแล้วมันก็โอ้ยขนลุกฟังแล้วก็ขนลุกคนนู้น คือหลายๆท่านนะครับ มาสอนธรรมะเนี่ยผมก็จะขนลุกพระอาจารย์พูดก็ขนลุก แม่ติดพูดก็ขนลุกคุณรัตดาพูดก็ขนลุกอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ลุกตลอดนะครับมันเป็นบางคำอะที่ฟังแล้วมันมันโดนหรือมันยังไงก็ไม่รู้อะสำหรับผมเนี่ย มันก็ลุกมาเรื่อยๆ แล้วก็สรุปก็คือว่าตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่า ร่างกายเราอะจริงๆแล้วเนี่ย มันดีขึ้นครับแต่มันไม่ได้หายแต่ผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าจิตของผมเหรอหรือว่า ไม่รู้อะไรอะสุขภาพจิตไหมเขาเรียกยังไงดีอะ มัน เราไม่ไปยึดเหรอเขาใช้คำว่ายึดหรือเปล่าไม่ทราบนะครับว่า สมัยก่อนอะก่อนที่หมอบอกอะแรกๆอะผมก็จะ พอมันปวดขึ้นมาใจผม หรืออะไรของผมเนี่ยก็จะไปเหมือนไปเพ่งไปอยู่แต่ตรงที่ปวดอะ มันก็จะปวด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 แต่ตอนเนี้ย พอมาเข้ามาฟังธรรมะเราก็ถือว่า มันเป็นเรื่องธรรมชาติไหม มันเกิดขึ้นมาเราก็แค่รู้มันแล้วเราก็ทำอย่างอื่นไป มีความรู้สึกว่า มันมาแต่มันไม่ได้มานานแล้วอยู่นานมันมาแป๊บๆแล้วมันก็เราก็ทำงานได้นี่ เนี่ยผมก็ทำอย่างเงี้ยก็ดูมันปวดแล้วผมก็ทำงานต่ออะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็ตอนนี้ก็คือ ผมก็เลื่อนการผ่าตัดออกไปหมอให้เลื่อนไป4 เดือนแต่หมอบอกว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็ให้กลับมาก็คือว่านี่คือประสบการณ์ของผมนะครับขอเล่าเรื่องว่ามาอยู่ในกลุ่ม หมอปัญญาวิมุตติแล้วเนี่ยมันดีขึ้นอย่างไรก็คือว่าหนึ่งแหละ สุขภาพจิตผมมาดีมาก ก็คือผมไม่ได้ไปยึดไปอะไรไปคิดอะไรมากมายผมแค่ทำตามหน้าที่ของผมตามธรรมชาติก็ได้ ไปเรื่อยๆแล้วอาการของการเจ็บป่วยมาผมก็แค่รู้มันแค่นั้น แล้วทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้ นี่คือ ธรรมะของพระอาจารย์เนี่ยมันอยู่ตรงหน้ามันอยู่กับเราจริงๆเลย ไม่ได้มาอยู่ที่หมอเลยเราเข้าไปหาหมอเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ครั้งหนึ่งอะสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเหมือนมันจะดีขึ้นแต่พอเรากลับมาอยู่กับเราอีกที่เหลืออีก23 ชั่วโมง เราก็ปวดเหมือนเดิมเพราะงั้นแล้วเนี่ย ธรรมะของพระอาจารย์เนี่ยมันเหมือนเราอยู่กับเราอะ24 ชั่วโมง เราดีขึ้นจริงๆ หรือไม่ดีขึ้นจริงๆเนี่ย ก็ขึ้นกับเราอะครับ ถ้าเราวางมันได้ เราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ขอเล่าเหตุการณ์แค่นี้นะครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ